คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการซื้อ Netflix ราคา 15 บาทในแอคนอกจอหารสุ่มวัน ถ้าใช้ไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซื้อแบบวินาทีแรกกดเข้าแล้วไม่ได้ ก็คือยังไม่นับเคลมจนกว่าจะได้เคลมใหม่ ก็อย่างแรกให้เรากดสมัครสมาชิกก่อนก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยตรงนี้ ถ้ามีสมาชิกแล้วล็อกอินได้เลย ก็เข้าสู่ระบบก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ว่าเราเข้าสู่ระบบให้เรากดเติมเงิน ก็ตอนนี้ซองอั่งเปาจะเสียค่าธรรมเนียมแล้วเพราะทางร้านเสียค่าธรรมเนียมจากซองอั่งเปาเหมือนกันปกติไม่ค่อยได้กำไรอยู่แล้ว คือมันกลายว่ามันไม่ได้กำไรหนักกว่าเดิม ธนาคารไม่มีค่าธรรมเนียมถ้าเราจะซื้อสินค้าใช่ไหม Netflix 15 บาทแอคนอกสุ่มวัน ให้กดไปที่สินค้าทั่วไปประมาณที่โซเชียลมีเดียแล้วกดสั่งซื้อ นี่ทุกอย่างคืออธิบายในรายละเอียดสินค้าแล้วพออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดสั่งซื้อ พอกดสั่งซื้อกดยืนยันเอ้ยกดสั่งซื้อแล้วกดยืนยัน มันก็จะเด้งมาหน้าที่ประวัติการสั่งซื้อ คือหน้านี้นั่นเอง อันนี้เราจะอธิบายด้วยการดูรหัสนะ อันนี้คืออีเมล อันนี้คือ password คือเห็นอันนี้ปะอันนี้คือตัวกั้นระหว่างอีเมลกับ password ก็แอคเป็นแอคนอกทั้งหมด มันจะมีบางโทรศัพท์ที่จะเข้าไม่ได้นะ ก็ยังไงก็ทักมาสอบถามได้